พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่า
สวัสดีครับ
ให้ ฮ่า
นักกีฬาที่ทำการฝึกซ้อม อยู่ในขณะนี้
แก่กองกิเลส
คือนักกีฬาจาก
ให้เป็นคน
ชมรมวูดบอลสิงหนคร สังกัด ชมรมผู้สูงอายุเทศบาล เมืองสิงหนคร ทำการฝึกซ้อมเพื่อไปทำการแข่งขันกีฬาช่อลำดวนเกม
แข็งแรงทรหด
ณสนาม
อดทน
วูดบอลเทศบาลนครสงขลา ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ นักกีฬาวูดบอลทุกคนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ได้นำชัยชนะกลับมา ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสิงหนคร
กีฬาสากลตาลาลาใจคอมั่นคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ไม่ชอบเอาเปรียบเทียบแข่งขันสู้กันซึ่งหน้าอย่าลับหลังมัวส่วนตัวเบื่อเหลือกำลังเกลียดชังการเล่นเห็นแก่ตัวฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ใให้ฮ่าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา เล่นรวมกำลังกันทั้งพวกเอาชัยสะดวกไม่ใช่ชั่วไม่ว่างานหรือเล่นเป็นไม่กลัวร่วมมือกันทั่วก็ใช่อยู่ ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา